สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ พบกันเช่นเคยกับคุณครูอ้อมนั่นเองนะคะ ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราจะมาทำแบบทดสอบท้ายหน่วยที่ 1 กันในเรื่องของจากวันวานสู่วันพรุ่งนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปทำแบบทดสอบนะคะ คุณครูก็จะขอทบทวนนะคะ ในเรื่องของ ในหน่วยที่ 1 ก็คือจากวันวานสู่วันพรุ่งนี้ เช่น อดีต ปัจจุบัน หรืออนาคตนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำแบบทดสอบนะคะ จากในแบบทดสอบที่คุณครูได้ให้นักเรียนไปนะคะ แต่ก่อนอื่นให้นักเรียนหยิบแบบทดสอบของนักเรียนขึ้นมารอได้เลยนะคะ วิชาประวัติศาสตร์นะคะ เดี๋ยวเราไปชมนะคะ เกี่ยวกับ ทบทวนความรู้เรื่องจากวันวานสู่วันพรุ่งนี้นะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ ตั้งใจฟังนะคะ ค่ะคำบอกช่วงเวลานะคะ ในชีวิตประจำวันของเรา เราได้ทำสิ่งต่างๆมากมายนะคะ บางครั้งต้องนัดหมายหรือวางแผนเพื่อที่จะทำสิ่งต่างๆในวันข้างหน้า บางครั้งเราต้องเล่าเรื่องราวต่างๆให้ผู้อื่นฟังนะคะ การใช้คำบอกช่วงเวลาที่ถูกต้องเนี่ยจะทำให้เราสามารถเรียงลำดับเรื่องราวได้ถูกต้องนะคะ ว่าเรื่องใดเกิดขึ้นก่อน เรื่องใดเกิดขึ้นหลัง และเรื่องราวนั้นเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะคะ ค่ะ อดีตนะคะ อดีตคือเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วใช่ไหมคะ ตอนนั้นสมัยก่อนเราเป็นเด็กนะคะ เป็นทารก แต่ปัจจุบันนี้เราทำไมคะ เราโตแล้ว โตจนอยู่ถึงชั้นป.2 ปัจจุบันคือสิ่งที่กำลังเป็นอยู่หรือเกิดอยู่ณตอนนี้นะคะ อนาคตคืออะไร อนาคตคือสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ก็คือเรื่องราวที่ยังไม่เกิดขึ้น เช่น โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรคะ อยากเป็นหมอ คุณครู พยาบาล วิศวะ ตำรวจ ทหาร เป็นต้น คือสิ่งที่เราคิดเอาไว้ว่าเราอยากจะเป็น มันคือสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนั่นเองเนาะ เดี๋ยวคุณครูจะมีตัวอย่างข้อความให้นะคะ ตัวอย่างการใช้คำบอกช่วงเวลานะคะ เมื่อก่อนบ้านของนาลีอยู่ริมแม่น้ำ แต่ปีนี้น้ำท่วมบ้านมาก พ่อจึงคิดจะย้ายบ้านในปีหน้า นักเรียนดูนะคะ เมื่อก่อนเป็นอะไรคะ เมื่อก่อนเป็นอดีต เมื่อก่อนบ้านของนาลีอยู่ริมแม่น้ำ แต่ปีนี้เป็นอะไรคะ ปัจจุบัน ปีนี้น้ำท่วมบ้านมาก พ่อจึงคิดย้ายบ้านในปีหน้า จะย้ายหรือยังคะ ยังไม่ย้ายแต่คิดไว้ว่าจะย้ายในปีหน้า ซึ่งเป็นอนาคตนั่นเองนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เมื่อคืนนี้นาลีเข้านอนดึก เช้านี้นาลีจึงตื่นสาย แม่บอกว่าคืนนี้นาลีต้องเข้านอนแต่หัวค่ำ เมื่อคืนนี้เป็นอะไร เมื่อคืนนี้เป็นอดีต นาลีนอนดึกนะคะ เมื่อคืนนาลีนอนดึก เช้านี้เป็น ปัจจุบันนะคะ เป็นปัจจุบัน และ แม่บอกว่าคืนนี้เป็นอะไรคะ อนาคตก็คือยังไม่เกิดนะคะ นาลีต้องเข้านอนแต่หัวค่ำนะคะ ข้อความที่คุณครูยกตัวอย่างให้นะคะ ในข้อสอบของเราก็จะมีข้อความคล้ายๆแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็ให้นักเรียน ได้ทำข้อสอบของตัวเองนะคะ โดยหยิบแบบทดสอบของตัวเองขึ้นมาได้เลย ก็ได้จบไปนะคะ เกี่ยวกับคลิปวิดีโอเป็นการทบทวนความรู้นะคะ จากวันวานสู่วันพรุ่งนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ หยิบแบบทดสอบวิชาประวัติศาสตร์ขึ้นมาได้เลยนะคะ พร้อมทั้งเขียนชื่อชั้นเลขที่โรงเรียน แล้วก็วันที่ 24 สิงหาคม 2564 ให้เรียบร้อยนะคะ โดยข้อสอบจะมี 2 ตอนนะคะ ตอนที่ 1 จะเป็นเกี่ยวกับ กากบาทนะคะ เลือกคำตอบที่สุดเพียงคำตอบเดียวนะคะ 10 ข้อ 10 คะแนนนะคะ ค่อยๆอ่านนะคะ ค่อยๆทำ ไม่ต้องส่งถ่าย ไม่ต้องถ่ายส่งมาที่คุณครูนะคะ เก็บไว้ใส่ซองไว้เหมือนเดิมนะคะ ส่วนตอนที่ 2 นะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่อดีตปัจจุบันอนาคตให้ถูกต้องนะคะ ก็คือมีวันนี้ วันนี้เป็นอะไร ในข้อสอบ ข้อ 11 ถึงข้อ 20 นี้นะคะ ถ้าไม่มีอนาคตนักเรียนก็ไม่ต้องโยงนะคะ เว้นว่างเอาไว้ เพราะว่าข้อสอบจะมีแค่อดีตกับปัจจุบันนะคะ อดีตกับปัจจุบัน ให้นักเรียนโยงเส้นโดยใช้ไม้บรรทัดเท่านั้นนะคะ ให้เรียบร้อยเพราะว่าเป็นข้อสอบนะคะ เก็บคะแนนข้อสอบวิชาประวัติศาสตร์หน่วยที่1นี้คุณครูจะเก็บคะแนน 20 คะแนนนะคะ พร้อมกับใบงานที่คุณครูให้ทำเมื่อ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เก็บไว้ในซองเหมือนเดิมนะคะ ห้ามยับ ห้ามขาด ห้ามเปียกเด็ดขาดหรือเปื้อนนะคะ การโยงเส้นย้ำอีกทีว่าขอให้ใช้ไม้บรรทัดเท่านั้นนะคะ ทำงานให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นคะแนนของเราเองนะคะ วันนี้ คุณครูนะคะก็ได้ จบเรื่อง เกี่ยวกับ จากวันวานสู่วันพรุ่งนี้นะคะ หน่วยที่1นะคะทำเสร็จแล้วไม่ต้องส่งมานะคะ เก็บใส่ซองไว้เหมือนเดิม เพราะว่าคุณครูจะไม่เช็คให้นะคะถ้าเป็นใบงานแบบทดสอบจะไม่เช็คให้นะคะ แต่ขอให้ทำไว้เหมือนเดิม คุณครูจะเช็คงานเฉพาะในแบบฝึกหัดในสมุดเท่านั้นนะคะ ตั้งใจทำข้อสอบกันนะคะ เด็กๆ อย่าลอกกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูอ้อมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย